สวัสดีครับผม ปะกั๋นแหมแล้วครับ วันนี้ปามาเยียะกับข้าวครับผม เป๋นเมนูอาหารเหนือครับผม ปามายำไก่ครับ ยำไก่ใส่หัวปี๋ครับผม แต่เป๋นไก่ บ่ใจ้ไก่ตั๋วนะ เป๋นเนื้อไก่ครับ แล้วก็มีเครื่องในครับผม ยำแบบสูตรภาคเหนือครับ ใส่พริกลาบเนาะ โอเค มา จัดเลยครับผม เอาไก่ไปต้มกั๋นครับ น้ำก่ำลังฮ้อนๆ ครับผม อันดับแรกเฮาก็เอาไก่ไปต้มกั๋นเนาะ นี่ครับ ก่อนต้มก็ใส่ใบมะกรูดกับจะไคร้ลงไปก่อนครับ เพิ่มความหอมครับผม จัดไป ไก่ครับผม
แล้วก็จะมีก๋ึ่นไก่ครับ เอาลงไปต้มเลยครับผม ก๋ึ่นไก่กับตับไก่ครับ ต้มหมดเลยครับ ว้าว ว้าว ว้าว
ต้มทิ้งไว้ครับผม ระหว่างตี้รอหื้อไก่สุกเนาะ เดี๋ยวมาแนะนำไอ้สูตรพริกลาบตี้ผมต๋ำเองเนาะ มีไอ้มะแขว่นครับผม เม็ดหอมป้อม แล้วก็จะไคร้ ข่า พริกแห้งครับผม กระเทียม หอมแดงครับ แล้วก็ใส่กะปิไปหน้อยนึ่งครับผม มีประมาณนี้ ส่วนผสมใส่เกลือ เติมเกลือไปตวยครับ เวลาเฮายำเฮาก็จะเอาพริกลาบเนี่ย พริกตี้เฮาต๋ำเนี่ย เอาไปผัดกับน้ำมันครับ หื้อมันหอมๆ สักหน้อยครับผม มารอติดต๋ามครับ โอเคครับผม ต๋อนนี้ไก่ตี้เฮาต้มก็น่าจะสุกแล้วครับผม ตักฟองออกก่อนครับ
ตักฟองออกก่อนเนาะ มันเป๋นไก่สำเร็จรูปครับ มันสุกง่ายเนาะ ครับ
ตี๋นเดียวนี่ก็อิ่มแล้วครับนี่ ตักออกเลยครับผม
ตักออกมาพักให้มันเย็นๆ ครับ แล้วค่อยเอามาฉีกครับผม ตับน่ากิ๋นขนาด ตับกับกึ๋นครับ
ฮ้อนๆ ครับผม จากนั้นผมก็เอาปี๋ครับผม หัวปี๋ครับ นี่ ผ่าเกิ่ง เอาไปต้มครับผม ต้มกับน้ำตี้เฮาต้มไก่เลยครับผม ต้มทิ้งไว้ครับ มาครับ ระหว่างตี้รอหื้อปี๋สุก เดี๋ยวพามาซอยเครื่องในก่อนเนาะ ซอยกึ๋นไก่ก่อน ซอยทิ้งไว้เลยครับผม อู้ ฮ้อนอยู่โล
จะเลื่อนไปไหนนี่
แค่เครื่องในก็เต็มจานแล้วครับผม เดือดปรุ่นๆ สุกละ ตักเอาเลยครับผม ปี๋ สีมันจะออกดำๆ หน่อยครับ เป๋นธรรมดา เป๋นธรรมดา เอาใส่รวมกับไก่ครับผม พักไว้หื้อมันเย็น เดี๋ยวมาฉีกทีเดียวครับ ระหว่างรอไก่กับไอ้หัวปี๋เย็น เอาพริกลาบครับ มาผัดกับน้ำมันหื้อหอมๆ ก่อน
ใส่น้ำมันหน่อยเดียว หอมขนาด
ประมาณนี้ครับ ปิดแก๊สทิ้งไว้เลยครับผม โอ้โห ปี๋ครับผม เริ่มสีดำแล้วครับ เป๋นหยังครับผม ของมันลำเนาะ ของมันลำ ดำเป๋นหยังครับผม ฉีกไปเลยครับผม ปี๋นี่ใจ๊วิธีหั่นดีกว่า ซอยดีกว่า เนี่ย ซอยใส่ลงไปครับผม ปี๋ ประมาณนี้ครับผม มาฉีกไก่ครับ ใจ๊มือเลยครับผม สะอาดอยู่แล้ว <laughs> มือตั๋วเก่าเนาะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม มาดูขั้นตอนวิธีก๋านยำไก่ครับผม ต๋อนนี้เฮาก็ฉีกไก่กับหัวปี๋เสร็จเรียบร้อยเนาะ โอ้ เครื่องในหลายก็ หลายเกินกั๋นเนาะ เป๋นหยัง แบ่งไว้ แบ่งไว้เป๋นกับแกล้มก่ะ <laughs> กิ๋นเบียร์บ่ได้ครับวันนี้ ตับครับ ตับ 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 อ้าว เอาประมาณนี้ก่อนครับผม นี่เลยครับผม น้ำตี้เฮาต้มไก่ต้มปี๋ครับ เทลงไปครับ นี่ ไก่มันหลาย ใส่น้ำนักๆ หน่อย ตี้หันอย่างแวบๆ โอ้ ยังหมดอีกนี่ อ่ะ ใส่ไปเลย นี่ ตรงเต็ง ตรงเต็งแล้วครับผม โอ้ เสียงดังเนาะ มา ต่อไปครับ ใส่พริกลาบลงไปครับผม พริกลาบตี้เฮาเอาไปคั่วไปจ่าวครับ ใส่ลงไปแล้วก็กวนหื้อเข้ากั๋นครับผม
คนพริกลาบละลายครับ ถ้วยใหญ่ขนาด หอมขึ้นมาแล้วครับผม หอมกลิ่นพริกลาบแล้ว
เดี๋ยวจิ้มน้ำเขาก่อน อี้กะ เขาถ่า ยังบ่ได้ใส่น้ำป๋ากับชูรสเตื้อนะนี่ ปรุงรสมีสองอย่างครับผม ครับ หน้าต๋ายำไก่ เดี๋ยวขอซอยผักก่อนครับผม ซอยผัก เมื่อกี้ซอยไปแล้วนะ ใส่ไปเลยครับผมนี่ หอมบำเปอ อันนี้ผักไผ่ครับ ผักแพวขาดบ่ได้เด้อ ถ้าขาดผักแพวผักไผ่ไปนี่บ่ใจ้ยำไก่เด้อ ครับ นี่ครับ ขอซอยใส่นักๆ ครับ มักครับผม นี่ผักแพว ใส่ประมาณนี้ก่อน คนครับผม อ่ะ ปรุงรสมีสองอย่างครับผม น้ำป๋าครับ จวดหนึ่ง จวดสอง นี่พอ เดี๋ยวเค็ม ชูรสครับผม ใส่พอเป๋นพิธีเนาะ
ปากมันเป๋นใจ๋แล้ว
ห หอม คิดถึงบ้านขนาดโล กิ๋นจะเนี่ย นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เมนูยำไก่ครับ นี่ สูตรภาคเหนือของแต๊ วิธีก๋านยำก็ประมาณนี้ครับ ไอ้จ้อนเสียงดัง ครับ เครื่องใน ใผมักเครื่องในก็ใส่ไปแหมครับผม เอาประมาณนี้ปอครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเมนูยำไก่เนาะ ทางภาคเหนือครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Tah Tanapong ด้วยครับผม ไว้ปะกั๋นคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม